หน้าสวยใจสวย ยุ้ย จีรนันท์ไม่ดูถูกอาชีพแม่ค้า เผยคำพูดนี้ได้ใจไปเต็มๆ เรียกว่าเป็นคู่รักที่ขยันช่วยกันทำมาหากินกันมาตลอด ล่าสุด ยุ้ย จีรนันท์และทันธนากร นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว ทั้งคู่ยังช่วยกันไลฟ์สดขายของอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ สาวยุ้ยเล่าว่า ต้องบอกก่อนว่า ยุ้ยเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่เด็ก เราช่วยพ่อแม่ขายของมาตลอด ในตอนที่ปิดเทอม ยุ้ยจะเป็นเด็กที่บอกได้เลยว่าขยันมาก ตั้งแต่จำความได้ไม่เคยไปวิ่งเล่น จะขายของตลอด จะขอเงินคุณตาคุณยายไปลงทุนซื้อไข่นกกระทามา หรือขายขนมหวานบ้าง คือนิสัยตัวเองจะเป็นแม่ค้ามาตลอด แต่พอโตขึ้นด้วยชีวิตที่พลิกผัน ดวงหรือว่าอะไรต่างๆ ทำให้เราโชคดีได้เข้ามาอยู่ในวงการ เป็นนักแสดง ตามอาชีพที่เราฝันเอาไว้และรักมากที่สุด จริงๆแล้วสายเลือดแม่ค้ายังคงอยู่ในตัวอยู่เสมอซึ่งยุ้ยได้เผยว่าไม่มีอะไรที่ลดคุณค่าตัวเอง ยุ้ยเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่จำความได้ แต่บังเอิญว่าสวยไง เลยต้องมาเป็นนางเอก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.